เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเป็นประเทศประหลาดชาวพุทธเมืองไทย จนหลวงพ่อปัญญาท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเคยด่าแรงๆ ชาวพุทธหลายใจ เดี๋ยวไปมีกิ๊กกับพิฆเนศท้าวมหาพรหม คือนอกใจพระรัตนตรัยอยู่เรื่อยจะไปเชื่องี้มั้งไหม อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของพึ่งไอ้ไข่ พึ่งพระพรหมพิฆเนศ ราหูบางวัดนี่ราหูอมมิตรหน้าวัดเนี่ย พุทธเจ้าเสด็จมาจำไม่ได้เอ๊ะใช่วัดเราเปล่าเนี่ย ใครที่เชื่อดวงแล้วไม่เชื่อกฎแห่งกรรมไม่เชื่อความเพียร ถือว่าผิดหลักชาวพุทธ ชาวพุทธมีเรื่องเชื่อต้องเชื่อกรรมเชื่อการกระทำเชื่อความเพียร ถ้าอันไหนทำดีแล้วกรรมดีแล้วเพียรทำต่อ ให้มันสำเร็จ อย่างนี้ถูกหลัก แต่นี้ เชื่อดวงเนี่ยปราชญ์ทางศาสนาอย่างหลวงพ่อพุทธทาสเขียนไว้ดีเหลือเกินใครเคยอ่านไหม เราดีดีกว่าดวงดีเพราะดีมีที่เราดีกว่าไปมีที่ดวงขยันทำดีทั้งปวงชื่อว่าเราหน่วงเอาดีทั้งปวงมาทำให้ดวงเราดี โชคจะร้ายไม่ได้ตลอดปีเพราะเรามีดีเป็นดวง ไอ้คนที่เป็นหมอดูไทยแต่แก มันไม่ค่อยดูตัวมันเท่าไหร่ เห็นมีข่าว มันก็โดนป้องได้ โดนฆ่าตาย เพราะฉะนั้น เชื่อความดี ทำความดี ไม่ต้องไปเชื่อดวงอะไรมากมาย เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเป็นประเทศประหลาดชาวพุทธเมืองไทย จนหลวงพ่อปัญญาท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเคยด่าแรงๆ ชาวพุทธหลายใจ แต่ท่านใช้คำว่าดอกอะไรไม่อยากพูดเสียหาย เดี๋ยวไปมีกิ๊กกับพิฆเนศท้าวมหาพรหม คือนอกใจพระรัตนตรัยอยู่เรื่อยแฝงจริงๆท้าวมหาพรหม ไม่ดูข่าวบ้างไง สี่หน้าแปดลูกตาเขาเอาระเบิดมาวางแกยังไม่เห็นเลยสักตา แขนเขินหลุดโดนทุบ รถก็พุ่งเข้ามาชน จะไปเชื่องี้มั้งไหม อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของพึ่งไอ้ไข่ พึ่งพระพรหมพิฆเนศ ราหูบางวัดนี่ราหูอมมิตรหน้าวัดเนี่ย พุทธเจ้าเสด็จมาจำไม่ได้เอ๊ะใช่วัดเราเปล่าเนี่ย สัญลักษณ์มันไม่ใช่ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ เจริญพร